คือน้องน้ำใจซื้อก็ซื้อมาจากเซเว่นนะคะทุกคน
ตั้งแต่โลกแห่งหนองน้ำในยูอิส
เดี๋ยวเราก็จะมาลองกินรสอันนี้อันแรกเลยนะคะทุกคน
ไปถึงเทือกเขาภูเขาของแฮดิส และจูรา ให้ออกนอกสถานที่ โอ้มันก็หนักเหมือนกันนะ หรืออาจจะเอาออกได้แต่ไม่ให้เข้าสถาน
เอื้อ
เพราะว่าคือเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
<laughs>
แล้วก็ให้คำปรึกษาหลาย ๆ เรื่องได้ แล้วก็เราก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในหลาย
ขออนุญาตเพิ่มเป็น
ๆ เรื่อง
คูณ2นะคะทุกคน
เราก็เลยให้ข้อคิดที่ดี
นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องน้ำใจก็จะกินอันนี้นะคะ
ที่เรา ประสบมา เขาเคย
เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแกะกันนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะแกะกันนะคะ จะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน มันเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มันก็จะมาลองกินกันนะคะทุกคนนี่ค่ะ
มันคือขนมอะไรเนี่ยน้องใจ
มันก็คือขนมอันนี้นะคะทุกคน
ชานมเหรอ
ค่ะ
ไหนมันเป็นหน้าตาแบบไหน
แม่น้องจะก็จะถ่ายคลิปด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยว สามอันนี้เดี๋ยวเราก็จะรีวิวตอนภาค2แล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
เขาขายไม่กี่บาทเนี่ยลูก
กันภาค2นะคะ
ก็ต้องผ่อนใช้ มันก็จะมีบางคนเนี่ยที่ไม่
เขาขายเม็ดละ7 บาทค่ะ
วันแรกจนวันสุดท้าย
ไหนจิ้มให้ดูทีละสีหน่อยสิคะ มีรสอะไรบ้างเอ่ย
ชักดาบอย่างเงี้ย ที่เป็นปัญหา
โมจิ อันนี้อะไรไม่รู้อะค่ะ แล้วก็
สตรอเบอรี่
เขาก็มีกระบวนการไล่บี้ฟ้องร้องอะไรกันจนในที่สุดเนี่ย
ช็อกโก
ก็ต้องมาถึงจุด
แม่ขอดูหน่อยนะคะ
จัดระบบใหม่
บางทีแม่ก็ไม่
จะเยอะว่าเขาจะลดต้นดอกเบี้ยที่ค้าง
เดี๋ยวนะคะทุกคนแม่จะให้ดู
ประเด็นก็คือว่าคนที่
มันเป็นเม็ดเล็กๆ มันเหมือน
เอาน้ำใจ
ชานม
จนล่าสุดเนี่ยเขาไปขอร้องบริษัท
เหมือนชานมนะคะ
ใครเป็นลูกหนี้
แต่พวกนี้ส่วนมากแม่ก็อยากแนะนำผู้ปกครองที่บ้านว่าไม่ต้องให้กินวันละเยอะนะคะ
อันนี้เอามา
เนี่ย เขาขายเม็ดละ7 บาทละลูก
ค่ะ
เขาทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวต้องขอบอกก่อนว่าที่บ้านไม่ได้ให้กินทุกวันหรือเยอะอะไรนะคะ นานๆทีนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปเขาก็จะไปเลือก แล้วก็จะมีงบให้เขาว่าซื้อได้กี่อย่างกี่เม็ดอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะลง TikTok นะคะ ไปติดตาม TikTok ของน้ำใจได้นะคะ น้ำใจว่าแม่รินค่ะ
อ๋อ มี TikTok ของตัวเองด้วย
ค่ะ
แต่ยิ่งชำระ
น้ำใจวักแม่ริน ช่วงนี้แม่ก็ไม่ได้อัปเดต TikTok อะไรเลยนะคะ แม่ก็อยากจะสร้างช่อง YouTube ที่เป็นแบบ ง่ายๆขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันหลังแม่จะมานั่งคุยเรื่องน้องน้ำใจย้ายโรงเรียน